เอาละทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่เอกจะมาทำคอกปศุสัตว์แยกเพิ่มดีกว่า
ฮะคอกคอกอะไรนะ
หวังว่าวันนี้พี่ฝนจะไม่ผลักพี่เอกหล่นลงไปนะ
วันนี้จะทำบ้านให้คุณหมูคุณไก่คุณแกะคุณแพะคุณแมวใช่เปล่า
ใช่แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
มาเดี๋ยวพี่ฝนขุดดินเพิ่มเติมให้ก็แล้วกัน
ก่อนอื่นนะพี่เอกมีอะไรมาอวด
อวดอะไรเหรอ
ครั้งที่แล้วมันระเบิดไปแล้วก็วางของเกะกะ พี่เอกก็เลยมาจัดระเบียบของแล้ว
โอ้โหขึ้นมาเป็นชั้นเพียบเหรอ
ใช่แล้วแยกแบบนี้จะได้เก็บง่ายด้วยนะพี่ฝนนะ
การเก็บง่ายสบายใจแยกประเภทไปเหรอ
ตอนนี้พี่เอกมีเคบอลเยอะมากเลยเนี่ย อันเนี้ยจะเอามาทำอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้ เอามาทำเป็นบล็อกได้เหมือนเดิม
อันนี้คืออะไรอ่ะบล็อกอะไรเหรอ
มันคือดินเหนียว
ดินเหนียวเหรอ
ใช่ พี่เอกจะเอาดินเหนียวเนี่ยมาทำกระถางอ่ะ ไม่
กระถางดอกไม้เหรอ
ไม่ใช่แบบนี้แฮะ มันทำแบบไหนล่ะลืม
อันนี้คือกระถางดอกไม้เหรอ
ใช่ กระถางดอกไม้ ยังไม่มีดอกไม้ทำกระถางไว้ก่อนก็ได้ มีให้ดูไหมนะ กระถางดอกไม้ทำแบบไหนกันนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ซุปเห็ด
แล้วไงต่อไหนกระถางดอกไม้น่ะ
อืม พี่เอกจำได้ว่าใช้ดินเหนียวเอามาวางเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย
ไม่เห็นมีหรอ
ไม่มี โอ้ หรือว่า หรือว่า
หรือว่าอะไรเหรอ
หรือว่าเราจะต้องเอาดินเหนียวเนี่ยไปเผาไฟก่อนนะ
ดินเหนียวเผาไฟเป็นไงอะไม่รู้จัก
พอเผาไฟเสร็จแล้วจากดินเหนียวก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอิฐแดงอะ
งั้นพี่เอกก็ลองทำดูก่อนก็แล้วกัน
ลองเผาดูสักอันหนึ่งนะเผื่อจะได้ โอ้คุณหมูโอ้ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเราออกมาเยอะเกินไปแล้วเกะกะมากพี่ฝนทำไงดี
คุณหมูเขาอยากได้บ้านก็เมื่อกี้นี้บอกว่าจะทำที่อยู่คุณหมูไม่ใช่เหรอ
นี่ไงพี่เอกได้อิฐแดงมาแล้ว
ฮะพี่ฝนมีอะไรบางอย่างอยู่ในกล่องด้วย
มีอะไรเดี๋ยวพี่เอกขอลองดูก่อนว่าจะทำอันนี้ได้ไหม
มีต้นไม้แล้วก็มีมีอะไรนะแอปเปิ้ล
นี่ไงทำกระถางได้แล้วพี่ฝน
ไหนอะมาอวดหน่อยเร็วเข้า
ยังไม่ได้ครบอ่ะพี่เอกจะต้องเผาทั้งหมดสามก้อน
เดี๋ยวพี่ฝนจะเอาของในกล่องไปใช้แล้วก็จะมีบางอย่างมาเก็บด้วยนะ
ได้พี่เอกเอาถ่านที่มีทั้งหมดเนี่ยมาเผาเลยแล้วกันนะ
หาได้เหรอ
เมื่อไหร่จะมีลาวานะจะได้เอามาตั้งเผา
เดี๋ยวพี่ฝนไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นดินเพิ่มเติมตรงนี้ดีกว่า
จะดีเหรอทำข้างหน้านี่เลยเหรอ
แล้วทำตรงไหนอ่ะ
ทำไมไม่ทำคอกสัตว์อยู่ใกล้ๆกันฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นน่ะ
อ่าได้เดี๋ยวพี่ฝนไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นดินฝั่งนู้นให้ก็แล้วกันนะ
อืม ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวพี่เอกดูก่อนนะว่าจะเริ่มทำจากอะไรดี นี่ ไม่มีมันน่ะ
ได้ยังอ่ะ
เอามันอยู่นี่นี่เอง อ้าว ไปไหนแล้ว
นี่อยู่ที่พี่ฝนนี่ไง
คือพี่เอกอ่ะจะได้ดึงหมูแยกออกไปต่างหาก ตอนนี้เขาเกะกะในบ้าน เอามันมาให้หน่อย
นี่นี่นี่
ได้ทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ย
ได้ทั้งหมดสี่ก้อนด้วยกัน
ถ้าได้สี่ก้อนเราปลูกเพิ่มอีกดีกว่า เพราะว่า
ฮะ
มัน
จะปลูกเพิ่มเติมเหรอ
มันเนี่ยขึ้นเร็วมากและที่สำคัญคือเราสามารถเอามาผลิตคุณหมูได้ด้วยนะจะบอกให้
งั้นเดี๋ยวพี่เอกพี่เอกพาคุณหมูเข้าไปในคอกก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเนี่ยนะจะปลูกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นดินแถวแถวข้างๆตรงนี้ให้
พี่ฝนจะใช้ดินเลยเหรอ
ใช่จะใช้ดินเลยเพราะว่าดินเหลือเฟือมาก
โอเคก็งั้นก็ใช้ดินไปเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเราปักไฟเยอะๆเอาป้องกันระเบิดตูมตามจาก creeper
ดินมีเยอะมากเลยเนี่ยพี่ฝนเก็บมาได้เกือบร้อยก้อนเนี่ย
มันออกไม่ได้ <laughs> ติดวัว
อะทำไมอ่ะ
โอ้โหกว่าจะออกมาได้ เป็นไงบ้างอะ
นี่ไงเดี๋ยวทำตรงนี้แหละ
พี่ฝนจะทำตรงนั้นใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มซันแลบออกมาก่อนก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปทำอันนี้รอไปเลย
อ่ะทำรั้วเหรอ
นี่ไงรั้วพี่เอกไปทำเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เนี่ยประมาณหกสิบสี่กับอีกสิบห้านะประมาณนั้นน่ะ ตรงนี้ต้องเอาดินมาเพิ่มนะพี่ฝน
อ่ะเดี๋ยวเอามาเพิ่มให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปขุดก่อน
งั้นพี่เอกก็จะต่อตรงนี้นี่คือคอกหมูทั้งหมด พอไหม
น่าจะพอนะ
เดี๋ยวพี่ฝนเอาดินมาต่อแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะต่อตรงนู้นนะแล้วก็
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ข้างหน้าพี่เอกจะทำประตูไว้ตรงนี้เดินเลี้ยวมาปุ๊บเจอประตูปั๊บทันที
ต้องมีคอกคอกไก่ด้วยเปล่า
คอกไก่ก็ต้องต่อเพิ่มพี่ฝนเอาดินต่อเพิ่มไปเลยก็ได้
นี่ไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าขุดไม่พอแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะต่อตรงนี้แล้วพี่ฝนมาต่อเพิ่มเติมด้านข้างเลยเอาใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันเลยนะ
ใช่แล้วก็โอ้คุณหมูมารอแล้วเนี่ย
คุณหมูเขาอยากอยู่บ้านเขาแล้ว
แล้วพี่เอกก็จะทำประตูไว้ตรงนี้ประตูเดียวพอ
พี่เอกกั้นข้างหลังด้วยไม่ได้เหรอ
ข้างหลังไหนอะ
ข้างหลังที่คุณหมูเขายืนอยู่เดี๋ยวเขาตกลงไป
อืมเดี๋ยวเราค่อยทำขยายขึ้นมาก็ได้ตอนนี้เรามีต้นไม้จำนวนมากแล้วนะ มาคุณหมูอุดอุด
คุณหมูมาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปทำรั้วก่อนอ่ะแล้วคุณวัวเข้ามาทำไมเนี่ย
แล้วคุณกระต่ายนี่เขากินอะไรอ่ะ
กระต่ายก็น่าจะแครอทละมั้งพี่ฝน
แครอทเรามีหรือเปล่า
ไม่มีตอนนี้เรามีแค่มันไง
เดี๋ยวพี่ฝนขุดตรงนี้ออกดีกว่าเดี๋ยวจะให้ดินเขาต่อไป
ทำไมอ่ะ
ให้เขาต่อไปเป็นสีเขียวๆค่ะ
อ๋อจริงๆคอกหมูนี่ไม่ต้องการสีเขียวเลยนะ
แต่ว่าพี่ฝนต้องการ
ก็ปลูกต้นไม้ดิ
ก็อยากให้มันต่อไปไงเดี๋ยวเขาก็ต่อไปเองอ่ะ
อ่ะงั้นงั้นก็เอาปล่อยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ขึ้น แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้พลั่วน่ะตีดินให้เป็นดินเหมือนดินโคลนน่ะ
อ่าได้ได้
เพราะว่าคุณหมูคุณวัวเนี่ยเขาชอบพวกดินโคลนไม่ใช่หรอ
พี่ฝนจะไปต่อข้างๆให้นะเดี๋ยวทำข้าวไก่ด้วย
ก่อนจะทำอะไรปักไฟไว้ก่อน ตรงเนี้ยมืดถ้าทางจะเกิดได้ด้วย
แสงสว่างสวยชะมัดเลยอ่ะ
มาต่อดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกจะรีบทำคอกหมูให้เสร็จนะต้องมีสแลบด้วยแล้วก็มีรั้วเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ดึงคุณวัวนี่เข้ามานี่ก่อนเอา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 
ออกมากันเพียบเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกดึงไปไว้ทางนู้นมารวมกันทางนี้มา วัว
โม
มาพี่ฝนดันเขาเข้ามาแล้วปิดประตู
โม
ปิดตู้เลยปิดตู้เลย
ปิดตู้แล้ว
เอาละนะ ขอออกด้วยคน
ต้องแยกคุณไก่กับคุณหมูออกมาจากคอกวัวด้วยนะ
นี่ไงเดี๋ยวพาคุณหมูออกมา
แล้วคุณแกะนี่เขาอยู่กับวัวได้หรือใช่หรือเปล่า
วัวกับแกะเนี่ยเขากินหญ้าเหมือนกันถ้าจะแยกก็คงต้องแบบนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวไก่เนี่ยเราใช้อะไรนะเมล็ดข้าว
ใช่เมล็ดข้าวพี่ฝนพอจะมีอยู่แต่ว่าต้องทำคอกก่อนหรือเปล่า
ได้ได้ได้ใจเย็นใจเย็นพี่ฝนใจเย็นนี่
คุณหมูมาแล้วอุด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 
มาเลยมาเลย มาช่วยดันหน่อยเขาติดติด
ติดงั้นเหรอ
หน้าติด
หน้าติดเหรอ
ดัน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 
เขาไม่ยอมเข้าไปแห
เดี๋ยวก็เข้ามา
เข้าไปยังอ่ะ
มาพี่ฝนพี่เอกดึงวัวมาทางนี้หมดแล้ว
เข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
ดึงน้องไก่ออกไปก่อน
นี่เนี่ยพาคุณไก่ออกมา
อย่าดันดิจะตกอยู่แล้วเนี่ย
ไก่ออกมาหมดแล้วแล้วก็คุณหมูออกมาแล้ว
นี่ถ้า ถ้าพี่เอกไม่มีรั้วเนี่ยพี่เอกตกลงไปแล้วเนี่ย
ฮะไหนอ่ะ
โอ้วัวเต็มเลยเดี๋ยวพี่เอกจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะหลังคาให้คุณหมูหน่อยนึง
พี่ฝนเขาเรียกว่าอะไรนะทำมานี่แหละพื้น
พื้นไหนอะ
นั่นไงพื้นดินข้างๆนะเดี๋ยวทำข้อไก่
พี่ฝนต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวพี่เอกไปทำคอกไก่ให้
อ่านได้เลย
คอกไก่เราใช้เป็นต้นไม้ก็พอมั้งแล้วก็ทำรังสำหรับให้ไข่ธรรมดาพอ
ทำรังทำบ้านน่ะเหรอ
ใช่เราไม่สามารถทำแบบสวยงามอะไรมากมายได้นะช่วงเนี้ยโอ้โอ้
คุณไก่ออกมาแล้ว
โอ้โอ้ยหมูปีน
ระวังเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
โหเกือบตกนะ
เร็วเข้า
อยู่ดีๆก็ปีนขึ้นมาพี่เอกเกือบตกนะ ทำไมคุณหมูทำเงี้ย
เขาอยากขึ้นไปดูบ้านเขาค่ะ
เขาขึ้นไปนะเราตกไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอกทุบดินตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวขอต่อตรงนี้แป๊บหนึ่งนะทำหลังคาให้เขาหน่อย
อ้าว ต่อได้เลยตามสบายพี่ฝนไปขุดดินมาแล้ว
พอแยกแล้วค่อยไม่แออัดหน่อยนะพี่ฝนนะ
ใช่ตอนนี้ก็มืดดึกแล้วเนี่ยเราไม่ได้นอนมาหลายคืนนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเมื่อคืนนอนไปแล้วไงก็ยังเหลืออีกสองคืนนะ เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะเอาพลั่วมาขุดตรงนี้ นะคุณหมูเขาจะได้ลงมานอนเล่นในโคลนได้อย่างสบายใจ
อ่าสบายใจแล้วก็ดี
เนี่ยก็ชอบนอนคลุกขี้โคลนอ้าวกระต่าย เดี๋ยวกระต่ายก็ค่อย ค่อย
ต้องทำบ้าน
ค่อยทำบ้านได้แล้วกันไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ย เอาละพี่ฝน ออกแล้วนะ
อ่า
ปึ๊บอ้าวทำไมมีแกะออกมาอีกตัวอ่ะ
เมื่อกี้ออกมาจากที่พี่ฝนขุดน่ะ
อืมไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปต่อทางตรงนู้นทำกรงไก่ด้วยนะ
มาแล้วเรียบร้อย
เอาแค่นี้ใช่ไหม
น่าจะแค่นี้เพียงพอไหมน่ะ
ก็น่าจะพอนะเพราะว่าไก่เขาตัวเล็กอะ เอาละ โหมืดมืดมืด
เดี๋ยวปักไฟให้
มีเทียนไหมเนี่ย
มีมีนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาละตรงนี้พี่เอกก็จะต่อไปให้เท่ากับของคอกหมูเวลาเราเดินเราก็จะเดินง่ายๆประตูเอาไปไว้ใกล้ๆนู้นแล้วกันนะ
เดินสบายสบายนะ อ่าได้พี่ฝนปักเทียนละ
เอาประตูลงตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกไปทำประตูก่อนเอ้ยหมูอย่าดัน หลุดออกมาได้ไงเนี่ย
ไม่ได้หลุดออกมาเมื่อกี้เขาอันนี้เขาเกิด
เกิดเพิ่มอีกงั้นเหรอ
ใช่ใช่เขาเกิดเพิ่มอีก
อืมใช้อะไรดีนะ ใช้อะไรดีเนี่ย มีของไม่พองั้นคงจะต้องใช้เท่าที่มีแล้วกัน เฮ้ย ของไม่ครบพี่ฝน
ฮะ ของอะไรไม่ครบเหรอ
ไม่เป็นไร พี่เอกตัดสินใจละ เดี๋ยวทำไปทั้งแบบนี้แหละ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวทุบของพวกนี้ออกก่อน เผื่อเราได้ของมาเพิ่มเติม พี่เอกอยากได้ไม้เพิ่มโห เป็นแตงโมซะได้ งั้นมาคุณไก่ บ้านเราจะได้โล่งๆนะพี่ฝนนะ
มีเมล็ดพันธุ์หรือเปล่า
เยอะแยะเลย มาเดี๋ยวพี่เอกจะพาคุณไก่ไปเข้าที่เล้าเขาก่อนนะ
พี่ฝนปักเทียนไว้ให้แล้ว
เดินลำบากให้ตรงนี้มันแคบไปหน่อยอะ
บ้านตรงนี้เราเริ่มแคบไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายของหรือเปล่า
อืม ต้องย้ายของนั่นแหละ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันรั้วไม่เอา พี่เอกจะทำประตูไม่ใช่รั้ว ทำพอไหมเนี่ย โอ้ สติ๊กมีไม่พอ สติ๊กมีแค่สามอัน ต้องทำสติ๊กเพิ่มอีก งั้นก็เอาไม้นี่ไปทำสติ๊กชุดหนึ่ง แล้วก็ทำประตูได้เลย
ได้ไหมน่ะ
ได้ประตูแล้ว เดี๋ยวไปทำประตูปิดของไก่ก่อนนะ
นี่พี่ฝนปักเทียนมาให้แล้วนะ
อืม ได้เลยพี่ฝน
พี่เอกขุดให้มันเป็นในนี่หน่อยที่ปลูกพืชน่ะ
ที่ปลูกพืชอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะเอาอันนี้ไป
ฮะ
พี่ฝนจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูก
ตรงไหน
ในข้อไก่ไง
ในข้อกไก่ไม่ต้องปลูกเมล็ดพันธุ์หรอก
ทำไมอ่ะ
ปลูกทำไม เดี๋ยวตีเป็นนี่ก็ได้เป็นคนโคลนให้เขาอยู่
พี่ฝนอยากให้เขากินในนั้นเลยอ่ะ
เขาจะกินยังไงอะ
ก็จิกกิน
ฮะ
แล้วจิกไก่อ่ะจิกเหมือนที่ไก่จริงๆเขากินอ่ะ
นี่เดี๋ยวดึงคุณไก่มาก่อนแบบนี้ เอาละ คราวนี้พี่เอกก็จะปิดประตู โป๊ะ แล้วก็เดี๋ยวขุดให้มันเป็นโคลนๆเหมือนของ ของคุณหมูก็โอเคแล้วมั้ง
ปลูกต้นไม้ให้เขาหน่อยได้เปล่า
ปลูกได้ปลูกต้นเดียวก็พอ
ต้นเดียวไม่พอหรอก
ทำไมอ่ะ
ต้องปลูกสองต้น
สองต้นเยอะเกินไปอ่ะ เดี๋ยวพี่เอกทำรังให้เขาเข้ามาอาศัยอยู่ก่อนนะ
ทำรังรังอะไรอ๋อรังบ้านเขาน่ะเหรอ
ใช่แบบนี้ดีกว่า แล้วก็ปิดแค่ข้างบนพอ
นี่พี่ฝนให้อาหารแล้ว
อืม พี่เอกว่ามันสูงไปนิดนึงนะ มันสูงไปนิดนึงอ่ะ
ก็เอาใหม่นะทุบออก
มีสแลบอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้สแลบ
ทำเล็กๆหน่อยก็ได้เนี่ยบ้านใหญ่โตเกินไปเขาไม่ชอบ
มันสูงเกินไปปกติไก่เนี่ยเวลาเขาจะเข้าไปไข่เขาจะอยู่ในที่ค่อนข้างพอดีตัวนะ
ใช่แคบๆหน่อยเขาชอบแคบๆเพราะว่ารู้สึกว่าปลอดภัย
ใช่ใช่ ที่บ้านพี่เอกเขาเคยเข้าไปอยู่ในนี้ด้วย ยางรถยนต์ที่แบบมีเศษผ้าเศษฟางอ่ะ
รู้สึกปลอดภัยอบอุ่น
เออแบบนี้ละพอแล้วพอดีตัวไก่เลย
อ่าแค่นั้นพอแล้ว
แล้วก็เอาบล็อกธรรมดาวาง ลงไปตรงนี้ อ้าว หลบหน่อยจ้า
กุ๊ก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 มาทางนี้แล้ว
หลบ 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 อ่า วางแบบนี้
กุ๊ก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 
แล้วก็สแลบวางแบบนี้ เขาก็จะขึ้นไม่ได้พี่ฝนยังไม่ปักไฟเดี๋ยวก่อน
เนี่ยเขาเตรียมตัวจะเข้าไปนอนแล้ว
นี่ไง โอ้เขาไม่ออกไปพี่เอกต่อไม่ได้
เขาอยากจะเข้าไปนอนแล้วไง
ไปแล้วเขาพาลูกไปแล้ว เอานะ พี่เอกก็จะวางแบบนี้ แล้วก็สแลบใส่ตรงนี้
กุ๊กกุ๊กกุ๊กมานี่ก่อนเร็วเข้า
อ่าพอวางแบบนี้เขาก็จะปีนขึ้นไปข้างบนไม่ได้เขาก็จะอยู่แค่ข้างล่างสวยเลย
เห็นไหมตอนนี้เออเขาเข้าไปขายในในบ้านเขาแล้ว
ใช่เขาจะเข้าไปไข่ในบ้านนี่บ้านใครบ้านมันนะ
นี่นี่พี่ฝนออกมาแล้วไข่เก็บออกมาแล้ว
โอ้ได้ทั้งไก่ทั้งหมูทั้งวัวทั้งแกะเลยนะพี่ฝนคลิปนี้ทีเดียว
อ๋อสุดยอดเลยนี่เขามีบ้านนี่เขาชอบใจมากแล้วเมื่อกี้ออกไข่มาพี่ฝนเก็บพอดีเลย
โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย